สวัสดีจ้า คลิปนี้กี้มาพยากรณ์อากาศภาคบ่ายภาคค่ำช่วงคืนนี้นะ ว่ามีฝนอยู่ที่ไหนบ้างพร้อมอัปเดตรายจังหวัดเป็นเรดาร์ตรวจฝนทั่วไทย และอัปเดตรายอำเภอของภาคเหนือและภาคอีสานไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะสำหรับพยากรณ์อากาศช่วงบ่ายภาคเหนือจะมีเมฆเต็มท้องฟ้า เป็นเมฆชั้นต่ำและเมฆฝนตรวจพบกลุ่มฝนบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำปางตากสุโขทัยลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีเมฆเต็มท้องฟ้าเป็นเมฆชั้นต่ำและเป็นเมฆฝนฟ้าคะนองตรวจพบกลุ่มฝนบริเวณจังหวัดชัยภูมิขอนแก่นศรีสะเกษสุรินทร์และโคราชลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางจะมีเมฆเต็มท้องฟ้าเป็นเมฆชั้นต่ำและเมฆชั้นสูงตรวจไม่พบกลุ่มฝนลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกจะมีเมฆเต็มท้องฟ้าเป็นเมฆชั้นต่ำและเมฆฝนฟ้าคะนองตรวจพบกลุ่มฝนบริเวณจังหวัดสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรภาคใต้จะมีเมฆเต็มท้องฟ้าเป็นเมฆชั้นต่ำและเมฆฝนฟ้าคะนองตรวจพบกลุ่มฝนบริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีพังงาภูเก็ตกระบี่และตรังฝั่งตะวันออกลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรฝั่งตะวันตกลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรจ้ะถัดมาเรามาเช็คเรดาร์ตรวจฝนล่าสุดเลยว่าตรวจกรุ๊ปพบกลุ่มฝนอยู่ที่จังหวัดอะไรบ้างนะคะตรวจพบกลุ่มฝนอยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากลำพูนลำปางสุโขทัยชัยภูมิขอนแก่นโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษชลบุรีระยองจันทบุรีสระแก้วตราดชุมพรพังงาภูเก็ตกระบี่ตรัง เรามาดูเรดาร์รายอำเภอของภาคเหนือกันก่อนค่ะภาคเหนือตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังอ่อนถึงปานกลางจังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอปายขุนยวมสบเมยจังหวัดเชียงใหม่อำเภอฮอดดอยเต่าแม่แจ่มจอมทองแม่ริมแม่แตงเชียงดาวเวียงแหงจังหวัดลำพูนอำเภอป่าซางบ้านโฮ่งอำเภอลี้จังหวัดลำปางอำเภอแม่พริกจังหวัดตากอำเภอเมืองตากค่ะอีสานตอนบนเนาะตรวจพบกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลางกลุ่มฝนแรงขึ้นที่อำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีนาแห้วด่านซ้ายท่าลี่ภูเรือเมืองวังสะพุงภูกระดึงจังหวัดเลยเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิชุมแพขอนแก่นเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครเขาค้อวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ราศีสรายยางชุมน้อยเมืองกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษรัตนบุรีปราสาทจังหวัดสุรินทร์วังน้ำเขียวปักธงชัยคอนบุรีเสริงสางจังหวัดโคราชและบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะอีสานตอนล่างกลุ่มฝนอ่อนอยู่ในเขตอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์บ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์กันทรารมจังหวัดศรีสะเกษสปป.ลาวแล้วก็กัมพูชา กลุ่มฝนปานกลางอยู่ในเขตอำเภอเบญจลักษ์กันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษวารินชำราบอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีสปป.ลาวแล้วก็กัมพูชากลุ่มฝนหนักอยู่ที่ประเทศกัมพูชาจ้าก็ฝนจะยิงยาวตั้งแต่บ่ายเป็นต้นไปนะคะช่วงดึกๆฝนจะเยอะหน่อยคลิปนี้กีลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย